สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูปุณนิฐานะคะ ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเป็นเรื่องแบบฝึกทักษะการอ่านคำพื้นฐานระดับชั้นป .4 นะคะ ให้นักเรียนนำแบบฝึกทักษะการอ่านที่คุณครูมอบให้นักเรียนไปนะคะนำมาฝึกอ่านพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ มาดูหน้าตาแบบฝึกทักษะที่คุณครูให้ไปนะคะ วันนี้เรามาฝึกอ่านในชุดที่ 2 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมกับคุณครูนะคะ ทีละคำ ทั้งหมดมีจำนวน 20 คำ เราจะฝึกอ่านกันพร้อมกันนะคะ 2 รอบนะคะ ให้นักเรียนฝึกพร้อมคุณครูเลยนะคะ คำที่ 1 กระโพง กระไร กระวี กระวาด กระสับ กระสาย กระแส กระแสพระราชดำรัส กระหาย กริ่ง กริ้ว กรุงเทพมหานคร กรุงรัตนโกสินทร์ กลไก กวง กลวิธี กอบกับ กล่อม กาดเกลื่อน กิ้ง กุ้ม กวีนิพนธ์ อ่านอีกพร้อมๆกันอีกรอบนะคะ กระโพง กระไร กระวี กระวาด กระสับ กระส่าย ระแส กระแสพระราชดำรัส กระหาย กริ่ง กริ้ว กรุงเทพมหานคร กรุงรัตนโกสินทร์ กลไก กวง กลวิธี กอบกับ กล่อม กาดเกลื่อน กิ้ง กุ้ม กวีนิพนธ์ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ อ่านพร้อมกันกับคุณครูทั้งหมด 20 คำ ถ้านักเรียนยังอ่านไม่คล่อง ให้นักเรียนฝึกอ่านจนคล่องนะคะ แล้วให้นักเรียนไปฝึกทำการเขียนคัดลายมือในแบบฝึกทักษะนะคะ ตัวบรรจงขึ้นบรรทัดนะคะ อย่างสวยงาม ให้นักเรียนฝึกอ่านคำบ่อยๆ และนักเรียนจะอ่านคำได้เก่งนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำงานอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ